เป็นชิโนบุให้หน่อยครับ ก่อนอื่น การละลายจะเริ่มจากละลายเสื้อผ้าที่เกะกะ จากนั้นก็จะถึงทีของนาย ตัวนายจะเหนียวเหนอะหนะและกลายมาเป็นอาหารของฉัน
ว้าว สุดยอดเลยนะคะ ปล่อยใยออกจากฝ่ามืองั้นเหรอคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดวงจันทร์สวยจังเลยนะคะ ดูเหมือนไม่มีเจตนาจะสนิทกับฉันเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อน ขอร้องล่ะ ฉันถูกบังคับให้ทำตามนะ ถ้าเกิดขัดขืนจะถูกหั่นเป็นชิ้นๆ
ฮะ แบบนั้นเองเหรอคะ แบบนั้นน่าปวดใจมากเลยนะคะ ฉันจะช่วยคุณเองมาสนิทกันเถอะนะ